ต้นนี้เบิ้ลสองเลยจ้า มาแพ็คคู่นะจ้า ก่อนนี้มาแพ็คคู่ ทุกท่าน มาแพ็คคู่มีสองหน่อจ้า หน่อสวยๆเลยจ้า
FC พ่อ สิจำ FC สวนไผ่ลุงสยามได้บ่ครับ FC ครับ มื้อนี้เฮามี เรื่องราวที่ดีๆ มาบอกเล่าแล้วก็มานำเสนอกับ คนที่ต้องการ รับชมว่า สวนไผ่อยู่สบาย ใช่ไผ่สะดิ้งไหมปลูกไผ่สะดิ้งจริงไหม ครับ มื้อนี้เฮามา รีวิวหน่อไม้สะดิ้ง ที่ สวนไผ่ลุงสยาม FC จังหวัดขอนแก่นเฮาครับ FC ครับทุกท่านทุกคน ด้วยความดีใจและก็ ความรู้สึกที่ดี ที่เห็น FC เรา ประสบความสำเร็จ ในมื้อนี้ครับ FC ครับดีใจแฮงดีใจหลายที่ FC ลุงสยามเฮาหรือสวนไผ่ลุงสยาม กำลังที่จะประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ มื้อนี้เป็นวันที่15 เมษายน ซึ่ง FC ลุงสยาม ได้สั่งต้นพันธุ์จากสวนไผ่อยู่สบายไป เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ ปลายเดือนกุมภาพันธ์น่า จะวันที่25หรือเท่าไหร่นี่ครับ FC ครับแต่ว่า คร่าวๆก็คือปลายเดือนกุมภาพันธ์สวนไผ่อยู่สบายจำบ่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่าปลายเดือนกุมภาครับ แล้ว มื้อนี้เพิ่นได้ส่งคลิปมารีวิวให้ว่าไผ่สะดิ้ง ปลูก ยังไม่ถึง2 เดือนแค่เดือนกว่าๆครับ FC บางหน่อก็ขึ้นแพ็คคู่ ขึ้น2หน่อ บางหน่อก็ขึ้น1หน่อบางกอบางต้นก็ขึ้น1กอ นั่นคือ จุดหมายหรือ เป็นเรื่องราวที่ดีที่ ดีใจนำกับ FC เฮาที่เพิ่น ประสบความสำเร็จเมื่อนี้วันที่15สวนไผ่อยู่สบายเก็บหน่อไม้เสร็จเรียบร้อย ก็เลยเห็นคลิปเพิ่นก็เลยดีใจแฮง อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เลยมานั่ง เบิ่งคลิปแล้วก็อยากนำเสนอ ให้พี่น้อง FC เฮาทุกท่านทุกคนได้เบิ่งนำ พร้อมแล้วไปครับพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ
มาแล้วจ้า
เนี่ยเห็นบ่
ทุกคน ออกมาแล้ว
นี่คือกอแรก กอแรกครับ FC นี่เห็นบ่
ตอนนี้เราเริ่มเห็นผลผลิตแล้วนะคะ
นี่ขึ้นหนึ่งหน่อ กอแรกนี่เป็นวิดีโอที่
ดูจ้ะ สวยๆเลยจ้ากำลังออก
FC เฮาส่งมา ก็เลยถือโอกาสรีวิวให้ FC เฮาทุกท่านทุกคนได้เห็น
แพ็คต้นเลยจ้า
ว่าสวนไผ่อยู่สบาย ปลูกหน่อไม้สะดิ้ง
ดูไหม
แล้วก็คัดพันธุ์ที่ดี ที่สุดไปให้ FC เท่านั้น เบิ่งนี่ครับ แต่ละกอ หน่อกำลังออก นี่ยังไม่2 เดือนนะครับ FC นี่ยังไม่ถึง2 เดือน
ต้นนี้เบิ้ลสองเลยจ้า
เบิ่งดูครับ เบิ่งกอต่อไป
มาแพ็คคู่นะจ้า
ต้นนี้เบิ้ลสอง
ก่อนนี้มาแพ็คคู่
เบิ้ลสอง
กัน
แพ็คคู่
แพ็คคู่มีสองหน่อจ้ะ
<laughs> สุดยอด ดีใจน้ำครับ ดีใจ ดีใจแห้ง เนี่ย มีสองหน่อเลย เนี่ยครับ
หน่อสวยๆเลยจ้า
หลายๆท่าน เนี่ยครับ นี่เบิ่งก่อนนี่
ต้นนี้ก็แพ็คคู่จ้าทุกคน
สุดยอดสวยๆเลย ลำสวยๆขึ้นมา โดยที่ FC บางท่าน
วันนี้เราพาชมสวน
ไปสั่งนี่ก็แพ็คคู่คือกันครับขึ้นมาคู่คือกันครับ FC
หน่อไม้ หน่อไม้เราออก
เบิ่งดู
แทบจะทุกต่อเลยค่ะ
นี่คือหน่อไม้สะดิ้ง จากสวนไผ่อยู่สบายที่เราคัดสรร
ยังไม่ถึง 2เดือนนะคะเพื่อนๆ
แต่พันธุ์ที่ดี ไปให้ FC เพราะฉะนั้นคนที่สั่งพันธุ์กรุณาใจเย็นๆครับ
ต้นนี้ก็สอง ออกมาแพ็คคู่
รอโอกาสที่สวนไผ่อยู่สบายว่าง
หน่อสวยๆเลยค่ะ
นี่ขึ้นนี่ก็คือสองด้วยกัน เนี่ยคลิปนี้สองด้วยกันเห็นปะ
คลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะแดดจ้ามากเลย
ดีใจสุดๆด้วยกันครับที่
หน่อนี้หน่อ
FC เราได้ประสบความสำเร็จเบิ้งอันนี้ขึ้นก้อนหมูเลย
เป็นได้ ขึ้นยาวเลยค่ะขึ้นสูงแล้ว
ริ้วเลย
หน่อนี้กำลังแตก
คาดว่าอีก
คลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้า
สำห รับแปลง
เอาบรรยากาศสวนเรามาฝากจ้าแดด
สวนไผ่ลุงสยามเนี่ยน่าจะคาดว่า
แจ่มๆเลยเพื่อน
น่าจะ 3 เดือน 3 เดือน น่าจะได้ขาย
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ
FC ดีใจว่า ตบมือตบมือให้
กำลังแตกกำลังแตกเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
FC ให้ FC สวนไผ่ลุงสยามเอาครับ จำได้บ่ครับ FC ว่า คลิปนั้นที่สวนไผ่อยู่สบาย รีวิวไปนั้นก็คือ เพิ่นหิ้วบัว รดน้ำ ซึ่งสวนไผ่อยู่สบายได้ไปซอยเพิ่นปลูก เห็นแล้วก็เรียกตนเพิ่นเพราะว่าเมื่อนั้น หลังจากที่กลับมาแล้วก็ได้ลดค่าพันธุ์ไผ่ ให้กับ FC ลุงสยามนำ แล้ววันนี้ สวนไผ่ ลุงสยาม ได้ประสบความสำเร็จจริงๆ สวนไผ่อยู่สบายปลาบปลื้มและก็ดีใจ สุดๆ เยี่ยมครับสวนไผ่ ลุงสยามเยี่ยมครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับอุ้ยดีใจน้ำครับ FC ก็เลย พอดีเพิ่นถ่ายคลิปเป็นแนวตั้งมา สวนไผ่อยู่สบายก็เลยถือโอกาส ทำคลิปเป็นแนวตั้งคือกัน ได้มา โดนสิได้มีโอกาสนั่ง อยู่ใต้ชายคาบ้าน รีวิว ว่าง ก็เลยได้มารีวิว หน่อไม้สะดิ้งให้กับ FC เราได้รับชม ว่า FC ลุงสยามสั่งพันธุ์ไป เมื่อปลายเดือนกุมภา หลังจากนั้นก็ เนี่ยครับแค่เดือนกว่าๆยังบ่เต็ม2 เดือน ซึ่งมีหน่อขึ้นมาแล้ว คาดว่าน่าจะประมาณ3 เดือน สามารถเก็บหน่อขายได้แล้วครับ FC ครับ ตบมือให้สวนไผ่ลุงสยามด้วยครับ สุดยอด สุดยอดดีครับผมดีใจนะ นี่คือสวนไผ่สะดิ้งที่ จะสร้างอาชีพต่อไป หลังจากนี้ขอให้ สวนไผ่ลุงสยามจงประสบความสำเร็จ แล้วก็มีลูกค้ามากมายรายได้กำไรเป็นกอบเป็นกำครับผม ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนต่อไปนี้ครับ สวนไผ่อยู่สบายเป็นกำลังใจให้ครับผม ดีใจน้ำครับ เป็นพี่เลี้ยงให้สวนไผ่ลุงสยามขอให้สวนไผ่ลุงสยาม จงมีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวยครับผม สวัสดีครับสวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ